คุณก็ต้องมีลีลาความสามารถเฉพาะตัวโชว์ความแข็งแรงกันก่อนเสียงคนนี้ให้ดีๆเข้าไปท้าแข่งกับแรงสามชาติในรายการนะคะแหม
นักแสดงต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันถึงจะแสดงได้แบบนี้ครับ
ถูกมากอาโกนเวนเก้แกนซ่าจอมโลก
น้องๆอย่าไปเล่นเองที่บ้านนะครับต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วถึงจะทำได้ครับ
จอโต้ไปสาม สอง สาม สี่พอค่ะพอแล้วพี่บอกพอแล้วสามครั้งนี่ก็เต็มที่ความแข็งแรงของปูมาเราจะแบกรับน้ำหนักเพื่อนไว้ทั้งหมดห้าคนเลยนะคะเดี๋ยวมาดู ขอเสียงปรบมือให้กับนักอโคแบตทั้งหกคนนี้ด้วย ยังไม่พอแค่นั้นนะคะต่อตัวของนักแสดงกับคุณย่ากันก่อนเพราะนั้นถ้าเต้นก็ไปเรียนแบบได้เวนเก้ ในท่าสะพานโค้งขอเสียงปรบมือให้กับเวนเก้ ไป
พี่ๆนักแสดงชาวเคนยากำลังมองหาคนร่วมสนุกบนเวทีครับ
ไปที่แหมตอโต้ไปไหนตอโต้ไปหาคนที่ไม่ตกมือโอ้โหตกกันใหญ่เลย ตอโต้
แม่ตรงมาที่อาสาไร้พุงของเราเลยครับ
มาโอ้โห มาแล้ว โอเค โอเค นะคะมาช่วยหน่อย ข้างหลังเลยค่ะแต่เขาบอกก่อนที่จะรอดเขาบอกอยากให้ดูที่ว่าคนไทยจะเต้นได้ไหม
อ่าก็ต้องมีการ warm up กันก่อนนะครับ
ได้เหมือนกันเออเห็นป่ะโอ้เป็นย่ากระจอกเป็นย่าติ๊งตองว่ะโอ้เป็นย่าติ๊งตองแล้วโอ้โหคนไทยเด็กเก่ง แหมนะคะเรียกว่าเอาละหยุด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  แล้วมาดูเวนเก้เป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะโอ้อ่าบิดเอวค่ะบิดเอวบิดเอวโอ้โห อ้าวโอ้โหอ่า เอาเลยค่ะนี่ อาขอเสียงปรบมือให้กับแม่คุณน้องผู้ชายหน่อยค่ะ ขากาขาแล้วก็เดินอย่างนี้นะคะเออลองดูลองดูอ่ะลองดู เออจับขาหน่อยเออตบมือเลยนะหน่อยเอาตบมือเอาเอาเอาเซฟ โอ้ยโอ้โหเห็นไหม
โอ้โห พี่คนนี้เขาเล่นไม่ผ่านนะครับ
น้อง
แล้วอาตินกับไอซ์จะผ่านไหมเนี่ย
นี่น้องโอ้อ้าวเรามาดูนี่ เอออ๋อ เอาตบมือหน่อย เรียกว่าเออแอนแอนแล้วก็เดินแบบนี้เดินได้ไหมเอาลองดูนะลูก อ่ะ save เอา save อ่ะอ่ะ save หน่อยโอ้
พี่ๆชาวเคนยาเขาน่ารักครับช่วยประคองให้หากอาตินออกกำลังกายจนแข็งแรงแล้วแค่นี้สบายมากครับ
เออกางแขนหน่อยลูก
แล้วไอซ์ล่ะครับ
ไม่เอาเลยเดี๋ยวเอาให้ได้แน่นอน
ฮึบ อื้อหือ อู้ผ่านแบบลำบากเล็กน้อยครับแต่ก็ผ่านได้ขอบคุณพี่ๆชาวเคนยาด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนนี้ด้วยนะคะตอนนี้ มาแล้วนะคะอ้าวนะคะขอขั้นเวลา
มาร่วมสนุกกับพี่ๆเขาก็มีรหัสมาให้เพิ่มเป็นของรางวัลครับ
เอาละ เดี๋ยวจะ ลองให้นักแสดงหนึ่งรหัสเขาลองพูดภาษาไทยกระบวนการไร้พุง
ขบวนการไร้พุง
แหมคนนี้พูดเก่งนะพูดชัดนะคะแหม ลดพุงเยอะๆหน่อยนะคะ
ลดพุงเยอะๆนะครับนะครับ
แหมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับกระบวนการไร้พุงตอนนี้ก็
จากเดิมครับรหัสที่เรียนนะครับเป็นคำว่าอ่าน พอได้อักษรแล้วก็สระเพิ่มครับ ก็เรียงเป็นคำที่ยังไม่มีความหมาย
ออากาออาออา
พี่ๆชาวเคนยาก็ช่วยเชียร์นะครับแล้วก็เหมือนเป็นคำใบ้ด้วย เริ่มเป็นคำที่ชัดเจนมากขึ้นครับ อ่าออก อา อา ครับเพื่อนๆทางบ้านบางคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่ารหัสคำของเราแปลว่าอะไร แต่ไอซ์และอาตินก็ยังเครียดกับการถอดรหัสอยู่ครับ เอาใจช่วยทั้งสองคนหน่อยนะครับ ออก อา อา
ออกกำลังกาย อาหารแล้วนี่ก็อารมณ์เปล่า ออกกำลังกายอารมณ์อาหาร
เป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกต้อง โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ ออก อา อา ออกแรกก็คือออกกำลังกายครับ อา ก็คืออารมณ์และอาหารหลักสามอที่ต้องยึดไว้เพื่อพิชิตพุงนั่นเองครับขอฝากไว้กับทุกคนเลยนะครับ
วันนี้ได้ออกมา เจออากาศบริสุทธิ์ ไม่ไม่ต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์สนุกไหมจิน
พาหน้าไป ฟาร์มจระเข้ป่ะ
อ่า
ไปฟาร์มจระเข้
เราไปฟาร์มจระเข้นะ
ครับสนุกมากครับ
ยายผอมจะลงเรือง่ายกว่านี้ลูก <laughs> สู้ต่อไปลูก
และภาพที่ครอบครัวได้เที่ยวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา มีกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุก ทางขบวนการไร้พุงหวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพน่าประทับใจแบบนี้อีกนะครับ
ขนาดไปเที่ยวเนี่ยยังสามารถใช้หลักสามอได้ด้วยนะครับงั้นแสดงว่าหลักสามอของเราเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาและก็ทุกคนอีกด้วยนะครับและที่สำคัญครับการที่เราใช้เวลาว่างในวันหยุดร่วมกับครอบครัวนะครับถือว่าเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดเลยและจะมีคุณค่ามากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับผมถ้าเกิดเรามีการร่วมมือร่วมใจการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับครอบครัวของอาสาไร้พุงเราทั้งสองคนนะครับผมที่มีการร่วมมือร่วมใจกันพิชิตพุงของทั้งอาตินและก็ไอซ์นั่นเองครับ ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับกับอาสาไร้พุงของเราทั้งสองคนจะต้องตามลุ้นกันนะครับว่าเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายพิชิตพุงได้หรือเปล่า
ไม่โตต้องฟิตอีกนี้เราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันไร้พุง เออ ไว้ไว้เยอะกำลัง เย้กู ก็ต้องระวังออกข้างๆออกกำลัง กินให้ดี สุขภาพจะดีเพราะไม่มีพุงพุงพุง อนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง